เร็วกว่า แรงกว่า ประหยัดกว่าต้อง เอ็ม จี สาม Hybrid Plus วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus นะครับซึ่งมาพร้อมกับขุมกำลังนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับซึ่งเป็นรถไฮบริดคันแรกของเรานะครับที่ทำงานควบคู่กันระหว่างตัวเครื่องยนต์ และก็ชุดขับเคลื่อนไฟฟ้าพร้อมกันนะครับผมซึ่งให้ความประหยัดสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับน้ำมัน หนึ่ง ถัง สามสิบหก ลิตร สามารถวิ่งได้สูงสุดถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ในส่วนของ เอ็ม จี สาม นะครับผมจะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ Digital Burning Grille นะครับสีดำแบบนี้สวยงาม มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับผมจะเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ ในส่วนของล้อนะครับผมจะเป็นล้ออัลลอยนะครับลายใหม่นะครับผมมาพร้อมกับขนาดยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับซึ่งจะยึดเกาะถนนแล้วก็ทำให้การขับขี่ smooth มากขึ้นครับผมในส่วนของตัวกระจกมองข้างของเรานะครับจะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะครับมาที่กระจกมองข้างเลย แล้วก็สามารถปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้ครับในส่วนของ เอ็ม จี สาม นะครับจะมีในส่วนของตัวมือจับประตูนะครับพร้อมกับระบบ smart key นะครับที่สามารถกดได้ทั้งฝั่งคนขับผู้โดยสารตอนหน้าและก็ท้ายรถโดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาเลยครับ ในส่วนด้านท้ายของเรานะครับไฟท้ายของเรานะครับก็ยังเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับมาพร้อมในส่วนของตัวไฟถอยแล้วก็ไฟตัดหมอกหลังนะครับที่อยู่กันคนละด้านนะครับผมตามเอกลักษณ์ที่เป็นของอังกฤษเลยนะครับผมในส่วนด้านภายในนะครับผมจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะ ผู้โดยสารตอนหลังก็สามารถแยกพับ หกสิบ สี่สิบ ได้ครับในส่วนด้านท้ายของเรานะครับก็ยังมีกล้องนะครับผมสำหรับในการถอยหลังนะครับผมอยู่ด้านท้ายของใต้โลโก้ เอ็ม จี นะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถึง สาม จุดนะครับเพิ่มความปลอดภัยในขณะที่เราถอยเข้าช่องจอดครับผมมาพบด้านในกันนะครับผมจะเห็นว่าในส่วนของตัวพวงมาลัยของตัว เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ของเรานะครับจะมี multifunction นะครับควบคุมบนพวงมาลัยนะครับซึ่งฝั่งขวานะครับยังควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเสียง แล้วก็หน้าจอผู้ขับขี่นะครับผมส่วนด้านซ้ายนะครับจะเป็นควบคุมในเรื่องของตัว Adaptive Cruise Control นะครับจะเห็นว่าเราจะมาพร้อมกับหน้าจอผู้ขับขี่นะครับขนาด เจ็ด นิ้วนะครับซึ่งสามารถแจ้งสถานะในส่วนของตัว แบตเตอรี่และก็น้ำมันนะครับผมรวมทั้งถึงระบบขับเคลื่อนต่างๆนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวทริปไม่ว่าจะเป็นทริป A ทริปสะสม หรือจะรวมไปถึงในเรื่องของตัวมาตรวัดแรงดันลมยางนะครับผม สำหรับหน้าจอ Infotainment นะครับผมจะมาพร้อมขนาดที่ สิบจุดสองห้า นะครับซึ่งรองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay และก็ Android Auto แบบไร้สายแล้วนะครับในส่วนของตัวหน้าจอนะครับฟังก์ชันนะครับการใช้งานจะคล้ายกับตัวรถไฟฟ้า เอ็ม จี สี่ Electric นะครับซึ่งจะมีเมนูลัดต่างๆนะครับในการใช้งานซึ่งง่ายและก็สะดวกในการที่จะควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็นควบคุมในส่วนของตัวระบบการขับขี่ระบบการช่วยเหลือหรือการคืนพลังงานรวมทั้งระบบ เอ ดี เอ เอส ทั้งหมดนะครับจะมาอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับผม ในส่วนของด้านล่างของเรานะครับจะมีเมนูลัดนะครับเป็นปุ่ม keyless นะครับในการที่จะกดเรียกเมนูลัดต่างๆสำหรับควบคุมหน้าจอ Infotainment มาถึงในส่วนของตัวช่วงด้านล่างของเรานะครับจะมีช่องสำหรับ ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C ให้เราใช้งานซึ่งจะสะดวกมากที่สุดสำหรับยุคนี้เลยนะครับมาพร้อมกับตัวที่ชาร์จ wireless นะครับแบบไร้สายให้ด้วยนะครับในส่วนของเกียร์ของเรานะครับเป็นคันเกียร์แบบไฟฟ้านะครับผมที่มาพร้อมกับตัวเกียร์ E ซี วี ที แบบสาม speed นะครับซึ่งในเรื่องของตัว speed เนี่ยครับเราจะมีเฉพาะ speed ช่วงปลายเนาะเพราะว่าช่วงต้นของเราจะขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเลยครับมาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold ให้เลยครับสำหรับโหมดการขับขี่ของตัว เอ็ม จี สาม Hybrid Plus นะครับจะมีทั้งหมด สาม โหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode นะครับรวมทั้งสามารถเรียกค่าคืนพลังงานได้ถึง สาม ระดับครับผมตอนนี้ผมมาอยู่ที่แถว สอง ของ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus แล้วนะครับสำหรับในส่วนของตัวแถวสองเนี่ยจะสังเกตว่า พื้นที่ผู้โดยสารนะครับผมจะเพิ่มขึ้นจากเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Leg Room หรือ Head Room นะครับทำให้เราสามารถมีทัศนวิสัยในการนั่งรถได้ดีมากขึ้นนะครับในส่วนของตัวเบาะจะสังเกตว่าจะมีเบาะที่ช่วงค่อนข้างที่จะยาวขึ้นนะครับมารองรับในส่วนของตัวต้นขาทำให้เรานั่งได้ระยะทางไกลขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในส่วนของตัว เอ็ม จี สาม Hybrid Plus นะครับเรายังมีในส่วนของตัวช่องแอร์ตอนหลังให้ซึ่งจะทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถมีอุณหภูมิที่เย็นขึ้นเร็วขึ้นจากปกติเดิมนะครับมาพร้อมกับความสะดวกสบายในเรื่องของตัวช่อง ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ สำหรับ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus นะครับของเราจะมีทั้งหมด สอง trim นะครับคือ trim D แล้วก็ trim X นะครับตอนนี้จะเป็นราคาช่วงเปิดตัวนะครับ หนึ่งพัน คันแรกนะครับตอนนี้สิทธิ์ยังยังมีอยู่นะครับสำหรับ trim D นะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วน trim X นะครับจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถเข้ามาชมได้ที่ เอ็ม จี เอลิส สาขารังสิตนะครับ